เอาแล้วเขาก็ยินดีกันต้อนรับเข้าสู่เกมนี่ครับที่มีชื่อว่า My Time at Portia นะครับซึ่งอยู่กับผมกันที่เคยกับ เอ เอ็น ไอ ครับ วันนี้เป็นวันที่เราเรียน ภาษาอังกฤษกันนะครับ ก็คือ I'm Learning English ก็ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจกันต่อกับเกม Portia กันนะครับ ก็ให้เราไปทดลองใช้ Hack นะครับ แล้วก็ ไป Building นะครับ Building Test นะครับ โอเค ก็หลังจากจังหวะนี้นะครับ เราก็จะไป หา เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแปลข้างบนนะครับ คลิกขวาบนนะครับ ก็จะมี คุณสามารถสร้างไอเทมได้บนของคุณโดยบนโต๊ะทำงานในของคุณนะครับ แล้วก็วัตถุเรืองแสงมีแนวโน้มที่ ที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับแปลอะไรให้ฟังไม่รู้นะ มาดูทางขวาบ้างครับ ที่มี test building ครับก็จะมีการทดสอบสร้างครั้งแรกนะครับ ก็คือลองใช้ axe นะครับ แล้วก็ pickaxe นะครับ นั่นก็คือขวานและอีเตอร์นะครับ ก็จากนั้นก็จะมีเอ่ออ่าโอเค เป็นหัวข้อนะครับ ไป ทีนี้วันนี้เป็นวัน Tuesday นะครับ วันอังคารใช่ปะอืม ไป ก็ ปั๊บเช็ค โมเดลเครื่อง บินลำในการที่ทีนี้ เอ่อ shop แรงนะครับ shop แรง เราจะต้องไปคุยกับใครอ่ะ ในการที่เราจะใช้ขวาน อ่ะเครื่องมือเราอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงเครื่องมือเรา calendar นะครับ ปฏิทินนะ มีวันเกิดด้วย วันเกิดเราใช่ป่ะ วันที่สิบ โซเชียลนะครับ แล้วก็มี เอ๋ อ่ามีหนังสือนะครับ ตรงนี้เป็นหนังสือ mission นี่ไง mission ของเราก็คือ นี่ไง Simple Hack ครับ เราสามารถดูที่ภารกิจของเราตรงนี้ได้ก็คือมี Simple Hack ก็คือไปลองใช้ขวานแล้วก็ กับอีเตอร์นะครับ โอเค ในการสร้างอะ ประเด็นก็คือ นี่ invent เราอยู่นี่ inventory นะครับเจอตลอดนะครับ เจอทุกเกมนะครับ inventory เนี่ย ก็ไม่มีอะไรเลย ของไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่มีอะไรเลย มันจะไปอยู่ไหนล่ะ เอ้ย Give exchange โอ้โห ไม่ใช่ละ
Hi there. I know who you are. I'm Antoine. We'll probably be seeing each other a lot.
สวัสดี
<laughs>
ฉันรู้ คุณคือใคร ฉันชื่อแอน แอนทอสเหรอแอนทอสนะครับ เรา จะได้เจอกัน อีกแน่นอน เออมันมี มันมี give มี chat มี leave นะฮะ leave คืออถอยห่าง ประเด็นก็คือ อ่าเดี๋ยวถามอีก
Hello.
ไม่ใช่แหละ อ๋อ นี่คือเป็น เดี๋ยวนะ ทำไมมีลูกศรตรงนี้นะ เอ๊ะ คืออะไรเนี่ย แซมนะฮะ ซึ่งอ่านยากมากอะ พวกเราที่จะปลูกสามต้นในคลิปนี้ขอบคุณ แล้วก็มี Starship โอเค มันเป็นเหมือนภารกิจอะ ถ้าคือเรารับงานตรงนี้ไปก็ดื้อคือได้อะ แต่เราจะต้องไปลองใช้ขวาน ซึ่งขวานเราอยู่ไหน อยู่ที่บ้านเหรอ เราต้องกลับไปบ้านอีกใช่ปะ ติ๊กตอก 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 โอเค ฝนยังตกอยู่เลยนะครับ ให้เราไป craft item อยู่ที่ workable นะครับ แล้วก็ไปที่หยิบวัตถุดิบมา โอเค อย่างนั้นเราจะกลับบ้านไปก่อน นี่คือทางออกเมือง จ้ะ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 นี่คือมันวิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่คือบ้านเราอยู่ตรงนี้ฮะ เรามีจดหมายด้วย เดี๋ยวเราจะอ่านจดหมายกันตรงนี้นะครับ แล้วก็จะกระตุกมากเลย <laughs> ที่มันกระตุกเพราะว่าผม เอ้ย อย่าบั๊ก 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 อย่าบอกว่าบั๊ก <laughs> เอ้ย มันโดดออกได้นี่ เออ อะไรวะ เที่ยงแล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเที่ยงเลย อ่าเดี๋ยวเช็คจดหมายก่อนครับ From Portia Time นะครับ จดหมายจาก Portia อ่ะ เปิด อืม มา Hello new subscriber นะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามใหม่นะครับ ใช่ป่ะ เอ่อ subscriber สวัสดีสมาชิกใหม่ เออ ผู้ติดตามใหม่ <laughs> ไม่ใช่ละ นี่คือ Portia Time ก็คือ นี่คือเมือง Portia เราได้รับการสนับสนุนนะฮะ Sproso นะครับ โดย City Government นะครับ ก็คือเมืองรัฐบาล และก็ Local Commerce Guide นะครับ ก็คือสมาคมการค้าท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ก็ สาขา branch นะครับ branch เออ branch ตัวนี้แปลว่าสาขา B A N T branch สาขา สาขาที่จะนำข่าวสารทุกชิ้นในเมืองของเรามานี้ด้วยฟรี คุณเราจะส่ง ส่งรายเดือนนะฮะ ก็คือ public publication นะ ส่งหนังสือพิมพ์รายเดือนใช่ไหมนี่เอกสารรายเดือนดังนั้น ดังนั้นเพื่อส่งออกในทุกวันของเดือน ถ้าคุณมีคำถามหรือข้อกังวลใดๆโปรดอย่ารอลังเลที่จะเยี่ยมชมสำนักของเราที่ถนนสายหลัก Street ด้วยก็คือ Portia Time นั่นเองครับ Today นะครับ day two วันที่สองนะครับ เดือนหนึ่งปีหนึ่งนั่นเองครับ โอ้โหแสดงว่าต้องมีภารกิจไม่พีอะไรนะ เมื่อกี้เขาว่าอะไรถ้าจะเป็นเดือนที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเขาแป๊บนึง ก็คือ day two ก็คือวันที่สอง month one ก็คือเดือนที่หนึ่งก็จะเป็นตตามนี้เลยไม่สลับนะ ก็ year one ก็คือปีที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะโอ้เวลาเดินได้เหรอ เราไปเข้าไปอ่านไม่นะ ไม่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 เดิน อ่า no more research นั่นคือไม่มีทรัพยากรเพิ่มเติม อ่าเออแหลกจังวะ มันกระตุกไม่ใช่อะไรนะครับ มันกระตุกเพราะว่าเราทางเข้าบ้านอยู่เลย <laughs> กระตุกเพราะว่า Assembly Station เนี่ยเจออีกแล้ว Assembly นะครับ ลืมนะครับ ก็คือสถานสถานีประกอบฮะ Assembly ก็คือการประกอบนะครับ สถาน Station คือสถานีหรือว่าพวกเป็นสถานที่ก่อสร้างนั่นแหละก็คือ Assembly ก็คือคือประกอบเนาะ for sale สำหรับขาย buy buy ราคาเท่าไหร่เนี่ยอ๋อต้องการหนึ่งพันห้าร้อยอ้าวครับครับครับก็คือการหัตถกรรมนั่นเองครับไปอืมเราจะต้องเริ่มจากอะไรนะ Hedge ใช่ไหม Simple Hedge ใช้ wood นะครับ ใช้ไม้ wood แปลว่าไม้เนาะใช้ไม้ไม่ได้บอกว่าเป็นไม้อะไรนะครับ แล้วก็ stone ครับหิน หินแปดไม้ห้านะครับอ่าได้มาจากไหน อ๋อมีบอกด้วยนะครับว่าได้มาจากไหนก็คือ log ก็คือ มันเป็นท่อนไม้ใช่ไหม log นี้ก็คือกิ่งไม้หรือท่อนไม้ไม่แน่ใจนะครับ total tool นะครับ ก็คือได้มาจากไหน การรวบรวมสิ่งของแล้วก็ quarry นะครับ แล้วก็อืมอะไรสักอย่างอะปะจริงๆเราไม่ได้ต้องแปลหมดให้ ราคาขายแปดนะครับ Attack นะ is very handy นะครับ ก็คือมันเป็นเครื่องมือนะครับ ที่สำหรับในการตัดนะครับ small tree นะครับ ต้นไม้เล็ก โอเค เราจะทำสิ่งนี้เราต้องการไม้ เพราะฉะนั้นเราจะไปหาไม้จากที่ไหน เอ้ย มีกล่องอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะ Open วองกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปอุ่นๆเก็บได้เลยเลย อ่า straw เราจะไปหา straw จากที่ไหนวะ แอล บี X X Attack นะฮะ Attack เออ A A อ่าไม่แน่ใจแล้วก็ B แอล บี นะครับ ด็อกโลเออ เออมีขีดจำกัดด้วย อ่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ แลมเบอร์ใน ท่อนไม้หรอหลอกอยู่แถวไหนสักที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามันอยู่แถวไหนกันแน่ฮะ โอเค ชุบ กระโดดได้ปะ เออกระโดดได้นี่หว่า ลัดขั้นตอนนะฮะ เราจะมาดูทูลสักหน่อยนะครับ อ่า Simple Act นะครับ Simple Act ก็คือ จากหลอก ได้ทั่วไปหรอแล้วก็ Apprentice Stone Land อะไรคือคืออะไรสักอย่าง ซึ่งก็ไม่รู้จักด้วยนะ Apprentice นี่ไง Apprentice สองก็คือ Apprentice สามก็คือตรงนี้ เข้าไปในเมืองแหละ ไปเดี๋ยวเราไปหาของในเมืองสักครู่ครับ ไป จิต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  จิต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  จิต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  อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่สักครู่โอเคไป โอเคเราใกล้ถึงแล้ว มันอยู่ทางนี้แน่นอนครับ นี่เราหรอก มืดแล้วครับหกโมงเรามาทำอะไรไม่รู้ฮะแต่ว่า ก็อย่างนี้แหละเพิ่งเล่นให้เวลาให้เวลา อ๋อ มันเป็นอะไรไม่รู้ เอ๊ะ นี่ไง แอปแรนเป็นเหมืองเหรอ
Hey there. First time.
Yep.
เฮ้ย อะไรวะ first time เป็นครั้งแรกเหรอหนู เออ ใช่แล้วครับ
Alrighty, let me explain then.
เอาล่ะ
All the ruins in the Alliance of Free Cities are regulated by the Civil Corps.
มาเถอะ ฉันจะ
To enter the ruins, you'll need to pay a weekly maintenance fee, but we'll give you a sixty percent discount the first time.
มาเถอะ ฉันจะแสดงให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ ในการเพาะปลูก
When you enter, I'll give you the jetpack and scanner,
เมื่อเธอเข้าไปข้างใน เธอจะได้รับเอ่อ
very handy ancient relics.
แจ็คเก็ต
Mining for resources becomes a lot easier.
jetpack นะ ครับ ในการสแกนเนอร์
This one beside me is an abandoned ruin.
และนั่นคือ
No monsters are...
เป็น เรื่องพื้นฐาน
Okay, I'm done.
เอาล่ะ
Have fun and be safe in there.
ฉันเสร็จธุระแล้ว ขอให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยจากที่นั่นด้วย ป่ะ ฮะ สิบกรูเหรอ คุณต้องใช้สิบคนในการที่จะเข้าไปในการผ่านเข้าไปในเอ้า เป็นเงินเป็นทองเลยนะ เรามีเท่าไหร่วะ Inventory new แน่นอนว่าเรามีนั่นแหละ แล้วก็ อ่า ไม่ใช่ ไอ้นั่นอยู่ตรงไหนอะ โกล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 ของเรา ตังของเราไม่น่าจะดูยากขนาดนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้ บอกแค่ เอส พี เอช พี แล้วก็มันไม่มีเลยเหรอ อยู่ไหนอะ เราต้องรู้ รู้ รู้ตังของเราเด้ ต้องมีเงินบอกเดี๋ยวว่าเงินอยู่ตรงไหนอะ เงิน เดี๋ยวผมขอหาเงินหน่อย เอานี่ไงสิบโก เจอละ ทำไมมันซ่อนไว้ไกลจังเลย ป่ะ หนึ่งร้อยโกเหรอ เสียนี่ไปก็โอ้โห มันใช่เรื่องไหมอ่ะ เข้าไปยังไม่แน่ใจว่าจะเจออะไรด้วยซ้ำนะ โอเค select the pick up the rock tool นะครับ แล้วก็ที่นี่มันเป็นเหมืองนะครับเนี่ย mining tutorial แอล ที อาร์ ที นะฮะ ไว้ เท่านั้นแหละ อ๋อ เรากำลังใส่ชุดอวกาศอะไรไม่รู้ นี่อะไรวะ เอซิก อุ๊บ ประเด็นก็คือจะออกไปยังไง หืม เข้ามาทำอะไรไม่รู้นะ อ๋อ นี่ไงมีแผนที่บอกครับ เรามีแผนที่อยู่ ไม่เห็นมันมีหินมันมีอะไรเลยนะครับ อ๋อ มันบินได้ มันบินได้ บินได้ก็ไม่บอกไง แล้วบินไปไหนอะ นี่คือฐานชั้นล่าง นี่ก็ไม่มีอะไรนะ เข้ามาทำอะไรไม่รู้ หรือว่าเล่นไม่เป็นวะ <laughs> อันนี้คือเครื่องมันนะ เออ นี่ นี่เครื่อง เอ่อ เขียนว่าอะไรวะ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ เข้ามาทำไมวะ <laughs> เข้ามาเสียเที่ยว เขาไปเอาหาหินหาอะไรจากไหนกันนะ มืดแล้วฮะ เดี๋ยวเราต้องต้อง กลับไปนอนก่อน นะฮะ แล้วพรุ่งนี้ฝนอาจจะไม่ตกนะครับ นี่ก็หนึ่งทุ่มแล้ว นี่ยังไม่ได้หลอกไม้อะไรเลยนะครับ กลับบ้านอย่างรวดเร็ว ไอ้มันโดดได้เนาะ ข้ามไปเลยก็ได้ว่ะ โอ้ย นี่ไง แกรส วูดมาแล้ว กาเทอร์นะครับ อ้าว ไปหาตั้งนานอยู่แบบนี้นี่เอง นี่ก็คือหินใช่ไหม นี่ เนี่ย รวบรวมครับ กราเทอร์ อ่า วูดครบแล้วฮะ ต่อไปเหลือหิน นี่ไงหินฮะ อ่า สโตน ไปครับ เก็บเอา หินข้างทาง บวกสี่ ไม่นานเกินรอครบครับ เรียบร้อย ป่ะ โอเค ได้ครบ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปคราฟก่อนนะครับ ปึ๊บ มา Simple Hex เอา stone ขาดเสร็จ ขาดอีกอันเดียว เอาให้ครบหนุนอยู่ทางนู้น ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า ไม่ได้ เอาม้วน อ่ะครบแล้วครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูกัน stone stone แปลว่าหินนั่นเอง อ่ะลอง craft ครับ hex มาแล้วหนึ่งมากดไปครับ หืม confirm อะไรวะ คือ อ๋อ โอ้โห แสดงว่ามีพังด้วยนะครับ ก็คือจัดไปหนึ่ง อ่า มาแล้ว นะ นี่ไง เอ่อ เราจะเลื่อน เลื่อน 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 เลื่อนในนี่ยังไงเอ่ย เลื่อนการใช้ use นี่ไงเราได้มาแล้ว ประเด็นนั้นคือเราจะเลื่อนการใช้งานยังไงอะ ให้ตายเถอะ โอเค อาร์ เอส อ๋อ A นะครับ X hold speed โอเค อ่ะ เดี๋ยวกลับเข้าไปในบ้านก่อน โอเค กลับ เอ้ย กลับเข้ามาในบ้านเวลาก็เดินนะ โอเค เดี๋ยวขอเวลานอนก่อนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการ save เลยกัน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ตอนนี้ผมได้ Simple Axe มาแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น Pickaxe นั่นเองครับ โอเคครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ฝันดี นอน อ่า yes ถือเป็นการ save นี่ไง นอนคือการ save จริงๆด้วย Day ทรี ครับ หรือวันที่สามนั่นเองครับ เดือนที่หนึ่ง มีบอกด้วย <laughs> โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ